คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะหลานหลานมองเห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือน้ำพักน้ำแรงของตา ตาทำงานตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะหลาน นี่ตอนนี้ก็คือน้ำพักน้ำแรงของตาไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวยอะไรหรอกนะแค่อยากให้หลานตั้งใจทำมาหากิน และสักวันหนึ่งมันก็จะถึงวันของหลานๆนั่นเองนั่นแหละ ตาก็แก่มากแล้วนะจะให้หลานของตานั่นแหละ ใช่แล้วล่ะ นี่ก็คือยายก็มาให้คำอวยพรเช่นกันนะปีนี้ก็ปีใหม่แล้ว ขอให้หลานทุกคนตั้งใจทำงานเก็บเงินเก็บทองใช้เงินให้เป็นประโยชน์อยากได้อะไรมากๆก็ซื้อถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อเก็บเปิดเงินเป็นทองเอาไว้นะลูกๆเออ
ไปแล้วครับ เอาหมดทั้งมวลที่เรามาจริงๆมันก็แค่คอนเทนต์นะนะครับจริงๆพวกเรารักกันดีรักกันดีเลยแหละพ่อแม่ก็รักผมผมก็รักพ่อแม่เขาให้เขาเลี้ยงดูผมอย่างนี้
ขอบคุณมากทุกคนนั่นแหละที่เป็นกำลังใจให้นะคอยกด subscribe กดติดตามกันมาโดยตลอดแต่ไม่มีทุกคนผมก็ไม่มีวันนี้
หนูก็เป็นคนใจดีนะ หนูก็ไม่ค่อยยุ่งเรื่องของชาวบ้านเลย เรื่องสารเลเรื่องคนอื่น หนูไม่ยุ่งเลยค่ะ หนูยุ่งแต่เรื่องของตัวเองนะ สารแหนเรื่องคนอื่นหนูไม่ยุ่งเลยนะไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ทุกคนจริงๆแล้วป่าเขาก็รักผมมากเช่นกันเหมือนกันนั่นแหละรักพอๆกับลูกทุกคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมก็รักเขาที่ทำไปทั้งหมดก็คือคอนเทนต์นะเด็กๆเด็กๆอย่าซีเรียสอะไรเลยนะต้องรักพ่อรักแม่ตั้งใจทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองนะเด็กๆเอ๊ะมาอยู่นี่เองใครเอาขนมของฉันมาไว้ตรงนี้เนี่ยโอ้ย อาตั้งนานที่เต้นนี่ปะโถ อะไรเนี่ย โอ้ดูสิหาตั้งนานนะ อร่อยไหมนี่อร่อยไหมนี่โอ้ เราลังจะอร่อยน่าดูเลยนี่แล้วก็ไปกินก่อนนะเจอแล้วนะ ให้ฉันอันหนึ่งฉันจะเอาไปกินโอ้มันเป็นขนมนี่หว่าปะโถ มันเป็นขนมนี่นะ
ขนมจริงๆด้วย
โอ้น่าอร่อยฉันขอกินด้วยก่อนนะ